นะ มาครับมา โอ้ยดินแห้งเลย โอ้ปลาขาวพี่น้อง ไปครับผมพี่น้องไปเบิ่งกัน สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ มายามด่างแล้วพี่น้องมื้อนี้ ใส่ด่างไว้สองปากครับ หกเซนกับห้าเซนพี่น้อง ห้อย ปลาขึ้นดีอยู่ครับ ในก่อไฟเลย แต่ด่างสูงเงียบๆไหมพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกัน ลุยเลยพี่น้อง ไปเบิ่งดูพี่น้อง มีจัดเถอะ <laughs> มาพี่น้องมาครับ ตัวนี้ยังเงียบอยู่ครับ เออ ป่าบ่มีหรอกพ่อเนี่ย เงียบไหมพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาได้เครื่องทางเลยพี่น้องเต้นถือจากตัวอยู่ป่า <laughs> หาเส้นครับ เออหากินยากแท้ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไป <laughs> ได้ถือตัวอยู่ โอ้ยพี่น้อง ช่วงสุดท้ายแล้วครับ สามเมตรสุดท้ายเนี่ย ยังบ่ถือกี่หลีครับหาเซน ว่า ที่เป็นระบบปลาเนี่ย เอาละพี่น้อง หาเส้นห้องบ่ถือจักตัวครับ <laughs> จะใหม่มาทนเดียวโอ้ย เบิดระบบปลาพี่น้อง แต่ว่ายังหกเซนอีกผืนหนึงครับ ฝากก่อไผ่ไปหุ่นครับ แล้วค่อยไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้อง หกเซนครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ถือว่าเนี่ย <laughs> ได้ปิ้งวะพี่น้อง เดี๋ยวไปรู้กัน เดี๋ยวไปเบิ้ง เงียบกิ๊บเพื่อกันเถอะล่ะเอา ติดตาหยาไว้พี่น้องบัดเนี่ย โอ้ถืออยู่บัดเนี่ย วุ้นพี่น้อง ปะตองเถอะ คุณนะ มาครับมา ดินแห้งเท่าไหร่ โอ้ปลาขาวพี่น้อง มาแล้วครับตัวนึง ตัวเดียวบ่เนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันยาวๆ ถึกตัวเดียวเดียว อ้าวถึกปลาตองใหม่พี่น้อง ตัวที่สองครับ เอาถืออีกถืออีก ถืออยู่ ทั้งหน้านี่ครับ ดิ้นยุ่งหัน ใส่ละ อีเที ไปยังไง ปลาตอง ปลาตองตัวที่สองเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ถือปลายังเนี่ย ปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง พากันหุ่นครับ นี่ มันตายเลยเนี่ย นี่ตายไหมแท้ โอ้ตายแล้วพี่น้อง ปลาขาว โอ้ ฟ้าคุณกระตีอีกตัวน่ะ ปลาทองพี่น้อง ปลาตองตัวที่สามครับโอ้ดึงไปของไม่เต็มเลย ปาดพี่น้องเบิ้ง ตัดปลาตะเพียนอย่างเดียวครับ มาพี่น้องช่วงสุดท้ายแล้วคุณคุณคุณ ตัวงามอยู่เนี่ย ว่ามันถึงงูเหลี่ยมไหม ดึงแห้งแท้ โอ้พี่น้องพี่ ตัวงามอยู่ครับ ช่วงสุดท้ายเราเนี่ย อีกเจ็ดเซนเจ็ดแปดเซนก็ถืออยู่เนี่ยพี่น้อง ปลาตะเพียน อันนี้เป็นเป็นด่างหกเส้นครับ เดี๋ยววันหน้าลองเอาเจ็ดแปดเส้นมาใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง อ้วนดีขนาดอ้วนตุบเลยครับ มาครับสุดท้ายแล้ว ขี้เบิดแล้วครับ <laughs> มาครับพี่น้องสุดท้ายเราบ่เนี่ย ติดอยู่ข้างฟังคุณครับ มันร้อยอืดแล้วแต่เนี่ย วัดเนี่ย หกเส้นครับ ต่างกับเมื่อกี้เส้นเดียว โอ้โห พี่น้องร้อยหรอปลา น้องเดี๋ยว นี่ครับ โอ้โอ้ยังพังงาบพังงาบอยู่บ่เด้ นี่พี่น้อง งามงามครับ ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันตั้งโคก พอขึ้นโคกเรามาเห็นแล้วนี่ครับ ขามากองใส่นี่ไว้ไหม โอ้ มาแล้วคือคันเถอะวะ มาตำแย่พี่น้อง เป็นกองกองครับ กองผาไว้ เสียไปกองไว้นั่นแหละ นี่ครับ เราไปปลดบ้านหน่อยพี่น้อง <laughs> คันครับ เอาละครับผมพี่น้องมือผลงานมื้อนี้ครับ ปลาตองสามตัว ปลาขาวปลาตะเพียนปลาขาวหัวแข็งพี่น้อง ตึกดังปากเดียวครับ มันอยู่พี่น้องมันปากเดียวเลย เอาละพี่น้องในคลิปนี้ไว้เท่านี้กันคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสวัสดีครับ